สองสี่เป็นสี่ โอ้สี่ขวบ ได้น้ำเชื้อ แล้วก็สมจริงได้
ได้ครับส้มจริงได้เลย
ผมชอบตรงความมหัศจรรย์ของมันนี่แหละเนี่ยมันให้ลูกตัวเมียร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นไปได้เนี่ยผมก็ผมก็งึดผมก็เป็นตะงึดจะได้พี่น้องครับให้ลูกตัวเมียร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยแดงทุกตัวเนี่ยแล้วก็ดูดีด้วยเนาะ
ดูดีครับ <laughs> ดูดีทุกตัวเลย
อืม ถ้าจะพูดถึงสายพันธุ์เนี่ยตัวนี้คือลูกของวีโก้
ใช่ครับ
สืบสกุลมาจากเจ้ารักเนาะวีโก้
ครับ
นี่แหละเป็นลูกของวีโก้แม่แม่เขาใส่ไหนมิตรภาพไหม
มิตรภาพครับ
ใช่ไหม
ครับ
ผมว่าอยู่แต่หูมันใหญ่ดูดิ มิตรภาพครับแม่เขา แล้ว มันให้ลูกแบบโอ้โห เป็นวัวที่เรา เอามาลองทำตัวผู้ดูใช่ไหมตอนนั้นเนาะ
ครับ
พัดทีนี้ เราก็เอาจนได้ลูกอ่ะ
ครับจน
อยู่กับเราจนได้ลูกวันนี้ก็ ก็เลยตัดสินใจอยากให้พี่น้องเกษตรกรแบ่งไปบ้างเนาะ
ครับ
เอา ลูก วีโก้ กับมิตรภาพ
ครับ
เดี๋ยวพามาดู signature เขาดีๆนี่ดูได้ให้ดูจะดีชัดๆเลย อ่าดูดูทรงหูครับนี่พี่น้องเกษตรกร เนี่ย หูไม่แพ้สายอื่นเลยนะเนี่ยดู ป๊าด นี่ หูเป็นแบบ แบบสูงหูทรงสวยอะ หูเป็นแบบ gen ใหม่แล้วอะ แล้วให้ลูกกับแบบเหนือแม่ทุกตัวนะ
ครับ
ที่เราเทียบกับแม่เนาะ
ครับเที่ยวเนื้อแม้ทุกตัว
นี่ดู ใช่ทางวงทางเขาหน้าตาดูดิโอ้สวยมากเลย นี่ โอ้นี่อ่ะมาดูสรีระโครงสร้างยัง เปี้ยอยู่เลยยังฟิตเป็นหนุ่มอยู่เลยดูนี่โอ้มันยาวเนาะ
ยาว
ดูดิดูเทียบเทียบกับเจ้าของเขาดูดิ
ครับสูงกว่าผมอีกนะ
ป๊าด เอ้ยดูดิ
<laughs> ผม
ป๊าดอย่างใหญ่
ผมสูงร้อยหกสิบสอง
ใช่ไหม
ครับดูด้วยครับเนี่ย
นี่ดูดูเกษตรกรดูเทียบเทียบกับพัดครับนี่
ครับ
ป๊าดพัดสูงร้อยหกสิบสอง
ครับ
อืม ขาคืบ ใหญ่มากเลยนะ
ครับ
นี่ดูดูเป็นวัวที่ขาแบบอืมใครเคยเปี้ยเลยนี่
ครับ
คือพร้อมใช้งานนะพี่น้องเกษตรกรตัวนี้
ครับแล้ว
ใครใช่ไหม
ครับแล้วได้พูดงานแล้วด้วย
เออแล้วมีผลงานคือเราเอาไปโปรโมท
<laughs>
ถ่ายรูปลูกไปติดได้เลยเนาะ
ครับ
ว่าเนี่ยผลงานเขา
ครับ
แล้วทำน้ำเชื้อแบบ ทำปีเดียวนะจริงๆถ้าคนที่วิ่งน้ำเชื้อเนาะ
ครับ
ขายน้ำเชื้อน่ะพี่น้องเกษตรกรบอกเลยปีเดียวคุ้มอ่ะ ปีเดียวขายได้แน่นอนแปดหมื่นห้านะ ให้ดูนะนี่ โอ้หน้าตามก็หล่อนะ โอ
งัว้ไม่ดุครับ <laughs> ครับเชื่องงัวเชื่องครับมี
แล้วเชื่องด้วยเนาะ อืมดูดิ
เกาได้เลยครับ
<laughs> เกาได้ด้วยเกาได้ด้วยดิ โอ้เนี่ย
จะชอบส่วนมากจะชอบให้แขหู้ครับ
ใช่ไหมอ๋อ
ครับชอบให้แขหู้
แค่หูเหรอ
ครับ
วัวคันหูเหรอ
ครับเนี่ย
เออนี่คันหูไม่รู้เป็นอะไรเขาเนี่ย
ครับแขะ แขะปุ๊บเฉยเลยนิ่งเลยครับ
โอ้เหรอแค่ปุ๊บนิ่งเลยนะพัด
ครับเนี่ยนิ่งเลย
พัดเราหูหูเขาออกมาจากเชือกหน่อย แล้วแค่
แขะเนี่ยปุ๊บ อยู่เลยครับ
เฮ้ยเหรอ
นะครับอยู่เลย
ถ้าจะดุจะอะไรมา
เจอเนี่ยครับนิ้วเดียวเนี่ยครับนิ้ว
เช่นเดียว
ครับนิ้วเหยียดปุ๊บอยู่เลยครับนิ่ง
นิ้วเดียวเอาอยู่เลยนะ โอ
<laughs> นิ่งนะครับนี่นี่คือให้เปลี่ยนค้าง เขาเขาจะหั่นเอง
ฮะ เอ้าเหรอ
ครับเขาจะหั่นของเขาเอง
นี่เหรอ
ครับเขา
จริงอ่ะ
จริงครับเนี่ยเขาจะหั่นของเขาเอง
โอ้หัวคันหู
ครับ ครับเนี่ย
โอ้ มันจะให้เกาทั้งสองข้าง
ครับ
โอ้จะจูเนอร์เท่านั้นที่ทำได้ไอ้วัวที่ให้ลูกร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นตัวเมียนี่นะ
เนี่ย <laughs> ครับนี่แหละครับ
มันอยู่จุดอ่อนที่หู
<laughs>
โอ
ครับ
้
เนี่ยครับงาข้างนี้
อืมใช่
เขาจะให้สลับค้าง
โอ้สลับกันเรื่อยๆเหรอ
ครับแล้วเชยเลย ครับ <laughs> ครับ
โอ้ โอ้ทางพงทางเขายังเปี้ยอยู่เลยเนาะ
ครับเนี่ยให้มาสลับค้างเนี่ย
ยังอยู่เอาใหม่อีกอะ
<laughs>
เออพี่น้องเกษตรกร
ครับ
ใครได้วัวตัวนี้ไปแล้ว ฟังเคล็ดลับเอาไว้ถ้าวันไหนมันไม่อยากอยู่นิ่งมันเดินไปเดินมานี่ให้เอานิ้วไปแหย่ที่หู เออเป็นจ้าอาสยามนี่ให้แหย่เลย อยู่เลยเนี่ยโอ้ โอ้เนื้อตัวเนื้อตัวเป๊ะเลยเนาะ
ครับนี่เขาเขาก็ยังยากให้แขะอยู่
มันกิ๊ก อ๋อยังให้แค่อยู่
<laughs>
โอ้ เออโหแต่ตัวใหญ่นะตันนะเนี่ยพี่น้องเกษตรกรถ้าเอาไปเลี้ยงนะผมว่านะประมาณสามเดือนนะวัวตัวนี้ใหญ่มากเป็นตันนะใหญ่กว่าบาร์มันใหญ่กว่า ใหญ่กว่าอินโดบราซิลยุคนี้นะเอา หลายๆตัวนะเพราะว่ามันเป็นลูกวีโก้เนาะ
ครับ
ต้นสายยังเป็นวัวใหญ่อยู่ ป๊าด อืมอืมอืมเอาเอาเอาฝากพี่น้องเกษตรกรใครใครอยากเข้ามาเอาพัดให้ความมั่นใจสักหน่อยว่ายังไงก็ได้ของดีไปแน่นอน
ได้ของดีแน่นอนครับมาที่นี่ เพราะว่ารับประกันเลยตัวเมียก็ตัวเมียเยอะแยะหมดเลยครับตอนนี้ครับยังยังไม่เคยเจอตัวผู้เลย
ใช่ตัวเมียก็เยอะดูดิ
ครับ
โอ้เนี่ย ส่วนจูเนอร์เนี่ยบอกไว้เลยว่าเปิดราคานี้
ครับเปิดราคานี้เลยครับ
ถ้าจะได้จริงๆก็ ลองมาคุยดู
ครับลองมาคุยดูครับราคาแบ่งปันกันไปครับ
ช่วยค่าน้ำมันอะไรได้เนาะ
ครับ
กับ อ่าใครจะเข้ามาปักหมุดมานะครับวัด อะไรนะสี
สิวัดโพธิ์เจริญครับ
พวกวัดโพสีเจริญนี่เข้ามาดูเจ้าจูเนอร์กับ
ครับ หรือหรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้ครับคือใครมีแม่ท้องลองส่งมาเพื่อแลกกันได้
อ๋อตีตีเทิงก็ได้ใช่ไหม
อ่านี่คือเปิด ครับเปิดโอกาสเพื่อเข้าแบบ คนแบบเข้าเงินไม่ถึงอ่าเงินไม่พอครับงี้เราแบบเขาอยากได้แต่ที่บ้านเขามีตัวเมียท้องอ่ะเราก็แลกกันได้
เงิน อ่าเงินไม่ถึง อ๋อ อ๋อเอามาเอามาแลกจูเนอร์ตัวนี้ได้นะ
ครับ ครับ
เออได้ลุ้นอ่ะเออเป็นข้อเสนอที่ดีมากๆเลยพัดเนี่ย
ครับ
ต้องขอบคุณเลยข้อเสนอนี้
ครับ
เผื่อว่าเขายังไม่พร้อมมีเงินแต่เขาอยากได้ตัวผู้เขามีตัวเมียอย่างเงี้ย
มีเมียครับตัวเมียท้องอย่างเงี้ยครับ
ท้องอะเนาะ
ครับ
ขอเป็นท้องหน่อย
ครับท้องเป็นท้องหน่อยครับ
อ๋อ โอ้ได้ลุ้นเลยครับเนี่ยใครใครใครอยากได้ข้อเสนอนี้ลองลองเข้ามา
ครับ ครับ
มีเงินสดก็ได้เนาะ
มีเงินสดก็ได้ครับ
มีวัวก็ได้
มีวัวก็ได้ครับ
มีรถเอาไหมรถ
รถรถรถก็ต้องดูครับถ้าบางยี่ห้อถ้ามันส้มส่วนกันก็ได้ครับ
อ่าถ้ามันมันคุยพอสูสีหน่อยอย่างงี้นะ
ครับ
โอ้นี่นี่จูเนอร์ โอ้ อ่าพี่น้องเกษตรกรใครอยากเข้ามาเอาตัวผู้ไปทำน้ำเชื้อเอาไปผสมจริงร้อยเปอร์เซ็นต์ในการให้ลูกตัวเมียร้อยเปอร์เซ็นต์แดงแล้วก็ให้ลูกกระดูกใหญ่ จูเนอร์ตัวนี้คือคำตอบครับนี่
ใหญ่มากครับ
พ่อพันธุ์แดงหายากด้วย
ครับใหญ่มากดู
น่าจะ ใช่ใหญ่ด้วยแล้วก็น่าจะเป็นตัวนี้ตัวเดียวแต่ที่เป็นลูกของวีโก้ที่เหลืออยู่ตอนนี้
ครับ เป็น
โอ้ใหญ่กระดูกใหญ่กระดูกใหญ่เอาไปอัดดีๆนี่นึกว่าวัวหนุ่มๆนะนี่วัวสี่ปีกว่าเนี่ยเนาะ
ครับ
วีโก้จะจะเป็นวัวที่ทางเขายาวเร็วนี่อย่างนี้แหละเนี่ย โอ้ พี่น้องเกษตรกรอยากอยากได้เข้ามาเลยนะครับสอนพี่น้องฟาร์มเนี่ยเดี๋ยวปักช่องทางติดต่อปัก เฟซบุ๊ก เบอร์โทรไว้ให้น้องพัน